บรรยากาศครับ เสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้วนะครับ หมอลำฝนไหลครับ ต้องเก็บข้าวเก็บของก่อนนะครับ เขาเบิ่งครับ เบิ่งหยดน้ำครับ โอ้โห เบิ่งฝนครับ บ่ทันได้เริ่มพิธีครับ ฝนมาซะก่อน ฟ้าหัวมาเลยครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องบุญหลายสายยาวครับ มื้อนี้มาเบิ่งฮ้านหมอลำครับ นี่คือฮ้านหมอลำ หมอลำแบบอีสานบ้านเฮาครับ รำผีฟ้านะครับ เบิ่งบรรยากาศผู้เฒ่าผู้แก่ ช่วง 4 โมงแลงครับ เตรียมตัว เตรียมงานครับ อันนี้เจ้าภาพใหญ่ครับ ใจสปอร์ต <laughs> หมายเลข 8 ไทยแลนด์ครับ ครูบาครับ ครูบากำลังกินน้ำ
อืม
เป็นจั่งใดครับ
กำลังกินน้ำ
กำลังกินน้ำ
เออ
เอา มื้อนี้
หิวน้ำนี่
ฮ้านหมอลำเตรียมเรียบร้อย เตรียมอุปกรณ์นะครับ หลายอย่างหลายแนวครับ
หลายแนวที่คุยล้อไงก็ซื้อ
ธรรมดาละครับผม
คือว่าบาโนอาเกบาโนตักเตียว
ครับ ทางนี้กล้วยครับ เดี๋ยวจะขึ้นห้อยในฮ้านหมอลำ พร้อมกับข้าวต้มมัด เป็นร้อยครับ เป็นร้อยๆ พวงเลย ร้อยๆ มัดเลยนะครับนี่ บรรยากาศฮ้านหมอลำ ด้านหลังเฮากางเต็นท์เรียบร้อย สวัสดีครับ สวัสดีเพ่ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ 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 มาจากร้อยเอ็ดก็มี มาถึงนานหรือยังครับ
ถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่เมื่อวานแล้ว ผมมาถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าก็กลับไปอีก <laughs> เพิ่งมา <laughs> ทางนี้มะเขือ สวัสดีคุณยายบัว มากับกระถางมะเขือ สวัสดีคุณป้าออน แสดงความเสียใจด้วยครับ โอ้ นะครับ อู้แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ใส่หมูใส่หม้ออย่างดี ปรุงแล้วเรียบร้อย
ยังไม่เรียบร้อย
ยังไม่เรียบร้อยอีก สวัสดีคุณป้านุ้ยครับ อ้าวหนึ่งในคณะแม่ครัว ปาด เดือดคือหยังนี่เนาะ อุ้ยเห็นแล้วเป็นตาย้าน อันนี้แกง
แกงขนุน
ขนุนครับโอ้โหหม้อเบ้อเร่อครับ นี่
แกงหมัก
อันนี้แกงหม้อสองนะครับนี่
หม้อที่สอง
นี่ม.2ครับ นี่ถ้าม.3นี่ อันนี้มัธยมปลาย ครับ
ล็อกรถไหม
ไม่ได้ล็อกครับ โอ้โห อันนี้ตัวแทนเจ้าภาพ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ซื้อเสื้อแล้วก็ใส่เลยไม่ได้ซักครับ อันนี้กะเพราครับสิเฮ็ดหยังกะว่ากันไปพี่น้อง
แกง
อ้าว สวัสดีเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับ
ภาพนั้นต้องเคารพ
ครับ
เจ็บใจใครนี่
อ๋อ แสดงความเสียใจกับเจ้าภาพด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นงาน รื่นเริงครับ เดี๋ยวจังว่ากันครับ อันนี้ น้ำใบยานาง กำลังจะพูดว่าน้ำยานาง
เออ
น้ำใบยานาง
เอากระบะเหรอ
นี่เขียวเลยครับ
เขียว
เป็นน้ำคลอโรฟิลล์อย่างดี
นี่ก็
มี
ก็นี่กี่ตรงนี้เลย
เยอะเลยฮะ
เยอะแน่ๆต้องงบดู รับนะเจ้ากัด ยงเนาเนากูมีนะโม
เริ่มประดับครับ ห้อย เพราะว่าจะเป็น ข้าวต้มมัด นี่ให้ครูบาเพิ่นได้ ผูกก่อนครับ เอาฤกษ์เอาชัย ทีมงานก็จะขน ทยอยมาวางไว้ครับ เยอะแยะมากมายครับ นี่ดอกไม้ห้อยไว้ เครื่อง เซ่นไหว้เครื่องบวงสรวง เริ่มขึ้นสู่ปะรำครับ ปะรำเวทีนะครับ นี่คือความเชื่อครับ วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา รำผีฟ้าพี่น้องเดี๋ยวได้เบิ่งบรรยากาศ ต่อเนื่องกันนะครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่คือครูบาใหญ่ คุณทวดเตอ คุณยายแก้วครับ ผู้คอยประสาน
โน่นตรงทวดนั่นอันนึงนั่นตรงทวดยืนนั่น
ไปห้ามจองเด้อ
ข้าวต้มยำเยอะ
จองนะเว้ยห้ามจองนะมาเฉยๆนะ
ยังไง เออ ลำอยู่แต่มันลืม เราไปเคยไปลำเนี่ยเพชรก็ไปหมดปล่อยเดี๋ยวปล่อยดัง ซ่อมบ่ แกนุปล่อยก็ทันนุก็ตะโกจำยุงบะเปียวยุง
ปล่อยเราแล้วตัวตันตกว่ากัน
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว อันหนึ่ง
นะโมโนอาเกผมเนี่ยคุณนะมุนนะระบาดตัวเองก็โอเค เอาเบียร์เนี่ยโอเค เนี่ยโมตาลาผม เราไปลงกีตังเป็นหมูโป้ง โอ้ยไปคนโง่เว้ย ตอนนี้อิงก็เลยมาลำเนี่ยแต่เพียงแต่ใบมาให้แต่ใบมาลำให้ทำปิ้งคุณครับเตะดับฟ้าบลึกลงนะ ได้แต่สมาชิก นี่
บรรยากาศครับ เสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้วนะครับ หมอลำฝนไหลครับ ต้อง เก็บข้าวเก็บของก่อนนะครับเขา เบิ้งครับ เบิ้งหยดน้ำครับโอ้โห เบิ้งฝนครับ บ่ทันได้เริ่มพิธีครับ ฝนมาซะก่อน ฟ้าหัวมาเลยครับ หมอลำก็เลยต้องหลบฝนก่อนนะครับ แม่ตาครับ นั่งอยู่กับแม่อุ่นนะครับ ฟ้าหลังฝนพี่น้องครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ครับ ตอนนี้ เตรียมเคลียร์พื้นที่ใหม่ครับ ก็เอาเฟืองแห้งๆ ครับ ปูผ้าเต็นท์กันชื้น หมอลำเริ่มขยับเข้ามาครับ 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ หลังจาก 2 ทุ่มสิครึ่งครับ ฝนมาครับ ตกอยู่ 2 ชั่วโมงเต็มๆ หยุดลงไป ก็เลยกำลังสิเริ่มพิธียกอ้อยอครู บรรยากาศครับ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้อง ครูบาเพิ่นก็สิเตรียมครับ ฮ้านหมอลำเฮาก็สิชื้นจักหน่อย จื้นเลยล่ะนะครับ ตกอย่างหนักเติบครับ มีน้ำมีท่าพุ้นละ หมอแคน เตรียมเข้าสู่ฮ้านหมอลำครับ หมอแคนค่าโตแพงครับพี่น้อง ซุมื้อนี้ แล้วก็มีผู้สืบสาน มีรุ่นใหญ่ รุ่นครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาก็สืบสาน ก็ถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่จะสืบสาน หมอลำเริ่มทยอยออกจากที่พักในฮ่มครับ เข้าสู่ปะรำฮ้านค่ำคืนนี้ครับ ซึ่งตกแต่งตั้งแต่ภาคเที่ยงพุ้นละ ช่วงแลงๆ ต้นคลิปก็จะเบิ่งบรรยากาศของการจัดเตรียมฮ้านนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปต่อไปจะเป็นการเริ่มพิธีรำผีฟ้าค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสำหรับ EP ที่ 1 EP นี้ครับ